วันนี้ก็จะมารีวิวเพื่อนนะครับ เพื่อนในเกมผมผม คนแรกก็จะเป็นคนนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะ <laughs> ก็คือผมนี่รหัสหนึ่งนี่ครั้งที่สองก็จะเป็นตอนนี้พี่ผม อ๋อนี่เพื่อนเพื่อนหมดเลย เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน มามามาเรามาเล่นตามเพื่อนกันเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่โรงเรียนด้วย บอกไว้ก่อนเลยแต่เอ้ยเล่น Blox Fruits เล่น Blox Fruits ตึงๆอ่ะไอ้น้องเออ เล่น Blox Fruits ตึงๆอ่ะไอ้น้อง เดี๋ยวมานะครับ โอเคมาแล้วครับนะไอ้น้องไอ้น้องไอ้ลายนะครับผม ตอนนี้ก็เวลห้าร้อยเก้าแล้วป่า แบ่งล้านได้แล้วนะ อ้าวต่อยเลยต่อยหนึ่งทีเลย มาเราจะมาสุ่มผลกันปกติ แบบ แบบอยากได้แบบผล แบบ พอท่ออะไรแบบนี้จะได้วับ ได้เร็วมากยิ่งขึ้นดิ เพื่อตังค์เหลือยี่สิบอย่าบอกนะว่า โอเคกะ เกลือ เกลือเลย เกลือเกลือ เสร็จเก็บได้ไหมนี่ ไม่พอแล้วแหละ เอาไหมเอาน้องเอาไหมเอาน้อง เอามึงเอาไหม ไปไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไป เกาะสกายเลยละกัน นำ ฮ่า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  เงยกลับมาแล้วไอ้พวกน้องๆ นะกระโดดขึ้นไปเลยไอ้พวกน้องๆใครชอบเห็นฉันเล่น Blox Fruits มั่ง ข้อเชอฉันไปเล่นเบื้องหลังมานานมากๆแล้วล่ะนะ ใครที่ ชอบเห็นฉันทำตอนก็ไปเลยเออทำทำไปเลย เออมาเออเราลืม save ไว้นี่หว่าเราแบบ เราลืมมาฟาร์มก็จะเลือก save เอานะอะไรแบบนี้ เออเรามาตีกับบอสไวเปอร์ว่ะ ไวเปอร์ว้าวว้าว ฮาเอ๊ะหนูน่าเปิดฮาคิเลย มาใส่เดียวเลยกูจะมาฉาหนาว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 ฉาคาราเต้มันเนี่ยหนาวจ่าจ่าจ่า หนาวหนาวจ่าแกอย่าคิดว่าแกมีบาซูก้าคนเดียวฉันก็มีด้วย เย้ มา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  stat ตอนนี้ก็ จริงๆไม่ได้แบบอัพใส่ดาบอะไรมากนะแค่แบบเอาไปเล่นแบบช่วยน้องฟาร์มอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มาแบบ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟตีบอสไวเปอร์แป๊บ โอเคไอ้น้องตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีคนตีไปหรือยังนะไอ้พวกน้องๆ แต่ว่าเดี๋ยว เออพรุ่งเอ้ย ไม่ใช่ พรุ่งเอ้ยเออพรุ่งนี้นี่หว่าพูดไปละเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ฉันจะไป ลงคลิปในช่อง วี ทู หน่อยนะ เออเฮ้ย มึงมาไงมึงมาไง แล้วมึงมาไง เรานี่ต่อยแม่งต่อยแม่ง ช่างแม่งเถอะ อัพสเตย์ก่อน อ่าโหฮ่าฮ่าฮ่า เออสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละไอ้น้อง เดี๋ยวอย่างที่บอกไปว่าพรุ่งนี้จะ อัดคลิปลงในช่องวีทูสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ไม่บอกหรอก เพราะว่าฉันจะดองยังไง ไปละ ก็ ลานะครับ ลาทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวช่อง วี ทู พรุ่งนี้อาจจะได้แบบเออไปลงดันอะไรเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวชวนเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าช่อง วี ทู นี่ผมไปโลกสองแล้วเดี๋ยวไปลงดันกัน แต่ช่องนี้ผมไม่ได้เลเวลเลยอ่ะ ช่างมันเถอะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ว่า กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ใครไม่กดเป็นเก๋เว้ย ไปแล้ว